อ๋อท้าวเงาะจะไปใส่นี่
เฮ้ยไปจะไปหาปลา หาปลาหาปลา
โอ้ หาปลาทางไหนล่ะ
พูดแล้ว ทางโขกทางดงทางปลาไปเลย
เจ้
ครับผม ไปล่าไปล่าครับมื้อนี้ออกล่า
อืม
มาหลายคนครับนี่ปีศาจเงกับมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับผม เอาทางนั้นบ่ไปดิทางพุ่น มาเด้อ เอาถังไปเลย ถังถังถังอยู่
ทางไอ้หนอ
ถังนั่นแหละ
โอ้พี่น้องมึงบรรยากาศข้างหน้าครับ
เอายาย อยู่นี่เหรอ
สวัสดีครับ
ยาย
อ้าวบุกหุ่งก็เป็นตะแคบไปพี่น้องเป็นตะกรอบแห้ง เศรษฐกิจพอเพียงแห้งครับ
มันมัน
บ้านพ่อโอ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วมันพ่อพ่อเพียงแล้ว
นี่มันบ่เพียงพอป่ะ
พ่อต้องเศร้าดิ ยายเราบ่เศร้าเถอะ
อืม
เราเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่หญ้าคือหกแล้ววะบ่ได้ตัดเด้อ
พ่อประกาศตัดให้บ่นี่
มาเนี่ย
แต่มาของทีเดียวเลย
สิจ้างดอกมาเนี่ย
เอาเลยบ่หันบ่
บ่มีเครื่องเดี๋ยวซื้อเครื่องมากัน
สี่พันกว่าบาท
มันหลายราคา
พันกว่าบาทถึงมันสองพันกว่าบาท
แม่น
พ่อสาไหนเนาะ
ฮะพูดทางล่างหมดละ
อ๋อทางลา
ลงไปอีก
มากับท่าน
ลุ้นกันพี่น้องท้าวเงาะสิได้กินปลาบ่งวดนี้ สาล่างบ่ค่อยมีคนมาวานเด้เนี่ย
เห็นนั่นไป เห็นแบบไป
แบบยัง อ๋อยังยังยัง มาแล้วติ
มาแล้ว
อ๋ออ๋อเดี๋ยวสิไปตามอยู่ดอก ป้าอำนาจมากัน
แล้วเขาไปผ่านไหนไปเชี่ยเลยมันที่เดิน
อ๋อ บ่เห็นก็บ่เห็นเราสิ
มาเราทางมามาไปครับ ไปบ้านเดียว ไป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 ฮะหาป่ามาต้มไหนแล้วมา
มาเด้อ ลูกหลานมาหาอยู่หากิน ลูกหลานได้เอาของมากิน
ได้ได้นี่
สถานีตื้นแต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิได้บ่ได้
เอา
แต่ว่าสถานีเลิกมี
เอามองเลิกๆเนี่ยเอามามองเลิกๆ
หัวกระไทย มีงาไม้ว่าซั่น
เข้าไปหาง
ตึกตรงกลางมานะ
เข้าไปหางนี้ว่าวะ ข้างไหน
นี่ละกลางไปทางพี่ก็ได้
ข้างไหน
หัวถ่ายนี่งานไป
แม่น
ป่ามันสิบ่อยู่งานไม่นี่บ่
มันสิแหขาดนี่แล้ว
ว่ามันมีมีปลาอยู่อยู่
นี่แหละเนาะ สาล่างนี่แฮงบ่กินจังเทื่อตัว ก็ปัวปล่อยคือกันน่ะ
ที่เรียกป่า บ่บ่หลายอย่างให้ครับ เออหนูแม่
โอ
หลุมปุ่ม
ไม่ได้กินดอกนี่
วันเดียวกันเมื่อวานครับมือนั่นไหม
เอาไหมบ่เอาไหม จัดมันอยู่เดียว เฮียนี่ ถามเลย เฮียอยู่ อย่าปากอย่าปากตัดออกแล้วบ่
บ่ยตัดมาได้
เออเฮียไหม
เออคืออยู่บ้านเนี่ย
ระวังรถ เดี๋ยวออกเลย
ดินใต้ตัว เออเขาทายอยู่
อันนี้เด้อ
นินนินนิน มันได้ไกลบ่ เอาถึงบนทั้งคน
ตัวน้อยกับพันใดตัวมันน้อยบ่บ่ต้องเอาเด้อเอาตัวเท่าๆหน่อย ยังก็ส่งเฝ้าเถอะ
เดี๋ยว
ว่า
อ่ะ บอกทางแล้วเลย
อยู่ไสตอนนี้ เฮ้ย พาเข้าไปเบิ่งป่าไป
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลานะคะ เออ เมื่อย เมื่อยแลน แค่หนังจ้า
ทางนี้
กลางแลนบอนึกว่าซักผ้า แลนมากเกือบตายฮะ อู้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
วู้
ว่าตรงไว้ตรงไว้เลยประมาณสามโลน่ะ
ชมหน้าคนถึงแหเอ้ยรอขนาด
บู
ย่องกินตัวฉันบ่ได้กินน้ำเขาได้ ถ้าสิมาเมืองสเต็ปกัน วันแหของน้องนะคะ เฮ้เฮ้
เจ้าของได้ลูก
<laughs> งอเอาดีๆได้ โอ้ คือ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  แล้วอยู่หมองใดนะพ่อ เอาคือเห็นตะข้ออ๋อ
คือเจียงนี่ไหม อยู่บ่ล่ะลูก
เชียร์ล่ะ
นี่เสียงเลย
ว่าเหียเสีย
เอาเด้อลูกเขาเด้อ
นี่ผู้ซอยเพิ่นเล่นน้ำซื่อๆดอกนี่ นี่ว่ายน้ำไปเลยจ้า
งูหมอเวียวจังมวน
งูหมองูหมองูหมอจำนวน
เนาะงานงูหมออยู่
เขียงไหม เขียงกัน
เสียง
เว้าหยังกันเกาะ อ้าวงอเสีย
เอาคนบ้านออกงี้ไปนี่ดิบ่เหียไหม เขาตัวพี่
แกไม่ให้ลง
เอางอเสีย เห็นแตามือ ระวังเด้องอเด้อ ได้ไป ปวดเหี่ยวได้ยังนี่
เหนียวอยู่หันละลายเลย เหนียวเหนียวเลยไม่ได้เห็นดอก ไม่ได้เห็นดอก
เห็นบ่พี่
เป็นจังไดพี่ อุ้ยหน่าสีใส่ข้างเงามา แดงเบิดละพี่น้องเอ้ยขาหนูแห้งดำแห้งแดงเบิดละ
ดึงเลย
โอ้
โอ้มึงเจ็บ
หืม หืม
จะจะได้เหยียบลงดินบ่พี่ ขึ้นเฉียงเนี่ยมันลงตีพี่เลยดิ แต่ตัวนี้ไปอยู่แต่มีแหสองอันพอดีเลยพี่ หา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 ตำตำพอมีดิ
มาลุ้นกันค่ะว่า เอาทั้งเกือบเฮียให้ เดี๋ยว จักสิแพ่นกล่องจังไดดอก ทั้งปลากับตองมึง เดี๋ยวมันเฮีย ป๊าดพี่น้อง มึงค่ะ มีบอ โอ้
ใส่ไม่ได้ใส่หมด
แหแหแหตีไง
ระวังมือเด้อ เย้ ได้ได้อีกแล้วค่ะหนึ่งตัว
กัดต่อพี่
เป็นได
น้ำลึกแห้งถ้าบ่ลึกกว่านี้มันเป็นคลองลงไป
อ๋อ
ไปเฉียงไหลแห้ง
มวน <laughs> อ่ะเมื่อนี่อาบน้ำอยู่บ่นี่
อาบตัวสีทอดน้ำหอมหมู
บ่นึกว่า ฮะ
สีทอดน้ำหอม
สินหัวน้ำหอมมาลงน้ำ
เออ
นี่นะคะ ชมหน้าน้องเงาะ อุ้ย
น้ำหอมยังติดส้นน้ำอยู่
สมกับคำนี้อยู่ได้เงาะ
แปลก
ไอ้ายบ่รอดอกแต่ไอ้ายหากินหมาน
แม่น ถ้ารู้ไหมเนี่ย
อ่าอ่ะ มันสิเฮ็ดหน้าปกให้ เธอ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 อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค
รอไง
หรอ
มาเฮาสิมาเมืองสเต็ปไอ้อ้วนว่านแหบัดนี้
แม่นแล้วมันเฮ็ดตอนดีมัน ตึกไปเบิดเนาะ มันเอาแหแหของหยางไว้เฮาตึกเนาะ
โอ้มันได้คือกันเลยอ๋
คิวออกคือโกวีอีหลีเวียงแห้งโอ
อย่ำยากละให้กูแล้วสิว่าล่ะ <laughs> โอ้ย เมื่อย เมื่อย
มูสิเขามากก็
เป็นจังใดเนาะ
มันเป็นแต่ที่ง่ายบ่ลูกพี่
เฮาสิซูมเด้อค่ะ ปื๊ดจักเดือนละอายเอ้ย
ใกล้แล้ว
จะสู้ต่ออายเขา
<laughs> นี่ซูมนะบุคคลต่อไปที่จะตึกแห เอ้ยวานแหนี่ว่า เขาเอิ้นวานหรือตึก
วานวาน
วานเนาะ
วาน รถเราสูงแห้งครับอะอันพ่อ
พ่อทำอะไรอ่ะ มึงพ่อโอเพิ่นก็อยู่พุ่นเด้ หน้าที่ไทยก็ได้เป็น นายกไทย เฮ้
คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
เออเออ
โยโย่
โยโย
บ่จบเพลงเป็นจังซี่
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่ เอาอย่าลีล่านะ
ผู้ส้มถ่ายไปเลยลูกพี่
มึงเนี่ย มึงเนี่ย
เอาไปยัง
นี่มันบาดค่ะ
อ๋อยา
เพ
คือไปใส่ผาเงามา
ผ่าข้างยาว กางเกงขายาวเฮากับบ่ฮู้นี่ล่ะว่ามันสิเป็นจังซี่
ฟังว่ามาให้มาหน้าเนี่ย เยี่ยว
โอ้นั่นคนบาป
มึงได
พิถีชีวิต้บ้านบ้าน
มันมาปวดท้องกูไม่กินตึกง่ายติมึงไง พูดน่ะพูดน่ะ
อืมค่ะนี่สวนอีพ่อ
กอดนี่สิเลย
พ่อหนูอยากตัดหญ้าให้พ่อแห้งเอา พ่อว่าน้ำไผ่
เชิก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 น้ำทางขี่ดินได้มาเลย
นี่ ห้าสิบห้ายางส้มสวนเนาะ พ่อสานี่มีป่าบ่ค่ะ โอ้มีทุกสาเลยบ่ โอ้ สานั่นก็มี จ้า เดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อแลนบ่ทัน ให้แลนได้
มาเลยมาเลย
ขาแห้งเหียนอยู่ เนี่ยเฮาซูมไป ไอ้อ้วนเอาดีๆได้ นี่ โอ้ยส่งคือเทนอ โอ๊ย
กู
นั่นแหละเฮียแบบว่ามันเอาไปตึกเบิดเนาะ
เฮียเดี๋ยวมันเขาจะเพิ่ม มามาน้องฟ้าแล้วนะ
อืมพี่น้อง ตะอันสอนป่า เห็นอะไรกินหอดเฮือนกินหอด กินหอดเฮือนค่ะ กินหอดทุ่งนากินหอดบ้านเฮาเนาะบรรยากาศแนวนี้พอได้ผ่อนคลายพอได้เซาคิดฮอดเฮือนอยู่ค่ะ อืมหมดกัดตีน ซอยแน่ซอยแน่หมดกัดตีนจ้า เป็นอย่างคือเฮ็ดสีหน้าแนวนั้นบ่หมานตี
ฮะ เบิ่งมันแหน่มันเอานั่นนั่นไปเบิดเพียงเนาะ เอาเฮียอินมาซะ ที่ไหน ที่ดู
พอสิบหกนาทีละเด้ ฮะ สิบหกนาทีละเด้ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปจ้า เดี๋ยวถ่าต้นดิวถ่าแสงลงมาก่อนเดินทายให้มึงใหม่ บ๊ายบาย